ดอกนี้ค่ะ เห็นอีกแล้วหนึ่งดอกพี่น้อง เริ่มสิมืดแล้ว
Mamma.
ฮะ Ja, snart hjem. พี่ดอกย่างเลยไปเลยมาเห็นอีกแล้วหนึ่งดอก อุ้ยดอกนี่แข็งปกอยู่ ดู ทุกทุกทุก ทุกกะ เอาอยู่นะเก็บเลย
Plukka?
เก็บเห็ดอืม อ่าตัดขาทีนี้ตัดขา ตัดขาเลยอืม
Plukka.
ตัดขาเชี่ยละ โอ้เห็ดดอกใหญ่ๆเลย ตัดขาหมดจุ๊บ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 เริ่มล็อกเริ่มคล่องแล้ว ตัดออกไปเลย ถ้าเวกอันเดสนาเอิดหลัก Ja, litt til. Vil ikke ha brun. Ja, litt til. Ja, ja, det går fint. Mhm. เฮ้ย อ๋อเรียบร้อยอือฮึ
Sånn.
Visa opp og ned. Opp. Og opp. อืม โอ้งาม งามงามงาม
Men hva er det så galt med det?
อืมไปแบบนี้เข้าไปหาต่อ
Mamma.
Det er ingen vil spise den brun นะ
Mm.
ดอกย่างเลยไปเลยมาเห็นอีกแล้วหนึ่งดอก แล้วหนึ่งดอก นกว่า สองทุ่มแล้วดิ มาเก็บเห็ดตอนสองทุ่ม กับลูกชาย เห็นอีกแล้วหนึ่งดอกพี่น้อง เริ่มสิมืดแล้ว
Mamma.
ฮะ Ja, snart hjem. Snart hjem. หนึ่งดอกนี่ค่ะ หนึ่งดอกนี่ค่ะ ดู งามปะ ตัดขาให้ดู
Skal jeg skjære deg nå?
อืม ตัดขา ดอกนี้งามงามเลยอ่อๆเลย อันนี้แม่ได้เมื่อกี้ ลูกชายตัดขา สวยสวยสวยใส่ ตะกร้ากระตาใส่กระตา
Mm?
ไปลายไปโอ้ข่อยสิลืมติดกระตาแล้ว นี่
Ja, den.
โอ้ยดอกหนึ่งได้บ่เนี่ย
Ah, ingen sopp, du.
อือ
Mamma.
แข็งอยู่
Hvor er soppen din, da?
อ่ะ อือ เริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดแล้วลูกชายตัดขาแม่หาเห็ดไป อืม อีกดอกหนึ่งละ อืมดอกนี้ก็ได้อยู่ โอ้ย เห็บกิน ตัวทากกินเห็ดเฮา เฮาก็เอาไปคือเก่า ตัวทากกินเห็ด มีดอกหนึ่งได้บ่ดอกนะ มีทากกินอีกแล้ว บ่ได้ดอกทิมซะ เด้อ เริ่มมืดแล้วก็เอิ้นหาลูกชายอยู่โยฮันเนสอยู่ไหน อู้ยเห็นอีกดอกหนึ่งแล้วโยฮันเนส เห็นเห็ดอีกแล้ว เสียงนก เห็ดนั่น แก่จักหน่อยซะได้อยู่ ได้บ่ อาแทงชีวิตนะแทงจิบ่เอาแล้วมันเฒ่าแล้วบ่เอา ปล่อยไว้ซะบ่เอา เขาป่านี่มืดมืดบ่ซองเบิ่งฮอดเห็ดเอาเมียบ้าน อยู่หนาวมาสว่างอุ้ยหุ่นมาตรงมองอยู่ดอกหนึง อยู่ในเห็นบ่ เห็นบ่เห็ด ดอกนี่ได้บ่ หาเลาะเอาแตะขางข้างล่ะบ่เขาเลิกเด้ฮะ โอ้ นี่พุ่น แข็งบ่แข็งอยู่ดิ โอ้เฒ่าแล้วบ่ได้ปล่อยซะ ฮาดาฮาดาบ๊ายบายบ๊ายบายไว้ตรงนี้แหละออกออกป่าแล้วพี่น้อง มาแวะหาอีกข้างนอกป่าอีก ทางออกอีกมืดแล้ว เออมืดแล้ว ป่า เนี่ยลูก ตึ๊ดเจอเห็ดเถา เขาบอกว่าเทียอะไรเห็ดเถาสองดอกสามดอกเลย สองดอกเลยเห็ดเถาดอกนี้ได้ปะ ตาย ตายบ่ได้ บ่ได้ทั้งสองดอก
Nå er jeg
ไปแล้วกลับบ้านแล้วพี่หนุ่ม
ti.
กลับบ้านละ
Nå faen meg
พาลูกชายเขาป่าหาเห็ด หมู่ก็โทรมาชวนไปเล่นเกม ถ้าถึงบ้าน ถึงบ้านอาบน้ำเรียบร้อยค่อยพักผ่อน
Bare det første femti Og ikke at
ก่อนนอน บายบายค่ะ
eller
บายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบายบายโยเนส
Bye bye.
ไป
Jo.
กลับบ้านแล้ว เห็ดเท่า
Det Jo, det er det.